ทุกข์เพราะคิดผิด หลวงพ่อชาพระโพธิญาณเถร ธรรมดาเราดูแต่คนอื่น 90% ดูตัวเองแค่ 10% คือคอยดูแต่ความผิดของคนอื่นเพ่งโทษคนอื่น คิดแต่จะแก้ไขคนอื่น กลับเสียใหม่นะ ดูคนอื่นเหลือไว้ 10% ดูเพื่อศึกษาว่าเมื่อเขาทำอย่างนั้น คนอื่นจะรู้สึกอย่างไร เพื่อเอามาสอนตัวเองนั่นแหละ ดูตัวเองพิจารณาตัวเอง 90% จึงเรียกว่าปฏิบัติธรรมอยู่ ธรรมชาติของจิตใจมันเข้าข้างตัวเอง โบราณพูดว่าเรามักจะเห็น ความผิดของคนอื่นเท่าภูเขา ความผิดของตนเองเท่ารูเข็ม มันเป็นความจริงอย่างนั้นด้วย เราจึงต้องระวังความรู้สึกนึกคิดของตัวเองให้มากๆ เห็นความผิดของคนอื่นให้หารด้วย 10 เห็นความผิดตัวเองให้คูณด้วย 10 จึงจะใกล้เคียงกับความจริงและยุติธรรม เพราะเหตุนี้เราจะต้องพยายามมองแง่ดีของคนอื่นมากๆ และตำหนิติเตียนตัวเองมากๆ แต่ถึงอย่างไรอย่างไรเราก็ยังเข้าข้างตัวเองนั่นแหละ พยายามอย่าสนใจการกระทำการปฏิบัติของคนอื่น ดูตัวเองสนใจแก้ไขตัวเองนั่นแหละมากๆ เช่นเข้าครัวเห็นเด็กทำอะไรไม่ถูกใจ แล้วก็เกิดอารมณ์ร้อนใจ ยังไม่ต้องบอกให้เขาแก้ไขอะไรหรอก รีบแก้ไขระงับอารมณ์ร้อนใจของตัวเองเสียก่อน เห็นอะไรคิดอะไรรู้สึกอย่างไรก็สักแต่ว่าใจเย็นใจเย็นไว้ก่อน ความเห็นความคิดความรู้สึกก็ไม่แน่ไม่แน่ อาจจะถูกก็ได้อาจจะผิดก็ได้ เราอาจจะเปลี่ยนความเห็นก็ได้ สักแต่ว่าสักแต่ว่าใจเย็นใจเย็นไว้ก่อนยังไม่ต้องพูด ดูใจเราก่อนสอนใจเราก่อนหัดปล่อยวางก่อน เมื่อจิตสงบแล้วเมื่อจิตปกติแล้ว จึงค่อยพูดจึงค่อยออกความเห็น พูดด้วยเหตุด้วยผลประกอบด้วยจิตเมตตากรุณา ขณะมีอารมณ์อย่าเพิ่งพูด ทำให้เสียความรู้สึกของผู้อื่น ทำให้เสียความรู้สึกของตัวเอง ไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควร มักจะเสียประโยชน์ซ้ำไป เพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนอยู่ที่วัดอยู่ที่บ้าน ก็สงบสงบไม่ต้องดูคนอื่นว่าเขาทำผิดผิด ดูแต่ตัวเราระวังความรู้สึกระวังอารมณ์ของเราเองให้มากๆ พยายามแก้ไขพัฒนาตัวเรา นั่นแหละ เห็นอะไรชอบไม่ชอบปล่อยไว้ก่อน เรื่องของคนอื่นพยายามอย่าให้เข้ามาที่จิตใจเรา ถ้าไม่ระวังก็จะยุ่งกับเรื่องของคนอื่นไปเรื่อยๆ หาเรื่องอยู่อย่างนั้นเอาเรื่องโน้นเรื่องนี้มาเป็นเรื่องของเราหมด มีแต่ยินดียินร้ายพอใจไม่พอใจทั้งวัน อารมณ์มากจิตไม่ปกติไม่สบายทั้งวันทั้งวันก็หมดแรง ระวังนะพยายามตามดูจิตของเรา รักษาจิตของเราให้เป็นปกติให้มาก ใครจะเป็นอะไรใครจะทำอะไรดีหรือไม่ดีเรื่องของเขา แม้เขาจะทำกับเราว่าเราก็เรื่องของเขา อย่าเอามาเป็นอารมณ์อย่าเอามาเป็นเรื่องของเรา ดูใจเรานั่นแหละพัฒนาตัวเองนั่นแหละ ทำใจเราให้ปกติสบายสบายมากๆ หัดฝึกปล่อยวางนั่นเองไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรสำคัญกว่าการตามรักษาจิตของเรา คิดดีพูดดีทำดีมีความสุข
गच्छामि।